วิธีได้รับความเคารพนับถือจากเพื่อนร่วมงาน หลายๆคนนะคะต้องอยากมีหรืออยากได้รับความเคารพนับถือจากเพื่อนร่วมงานนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวหน้างานมือใหม่นะคะ เพราะว่าไม่ว่าคุณนะคะจะอยู่ในบทบาทใดในหน่วยงานในองค์กรหรือในโรงพยาบาลนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามเนี่ยเราย่อมต้องการอยากจะได้รับความเคารพนับถือจากเพื่อนร่วมงานวันนี้มี 5 วิธีการนะคะ เพื่อที่จะสร้างความเคารพนับถือจากเพื่อนร่วมงาน ข้อแรกนะคะก็คือจงเป็นตัวของตัวเองนะคะ ซึ่งการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะเลียนแบบใครสักคนนะคะ มันคงไม่เป็นการดีนัก แต่ว่าตัวตนที่แท้จริงของเรานี่นะคะ ที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยยอมรับนะคะ เข้าใจได้ไม่ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็แสดงออกในแบบที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่ต้องเสแสร้งแกล้งทำ แต่ว่าในความเป็นตัวของตัวเองนั้นนะคะ มีวงเล็บเล็กๆไว้นิดนึงนะคะ ว่าจะต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนั่นเอง ข้อที่2ค่ะ ก็คือการแสดงความสนใจในตัวผู้อื่น การแสดงความสนใจในตัวผู้อื่นเนี่ย แสดงออกได้ง่ายๆนะคะ โดยการที่เมื่อมีใครสักคนนะคะ จะพูด บางอย่างให้เราฟังเนี่ยนะคะ เราก็ใช้การตั้งใจที่จะฟังเรื่องที่เขาพูดอย่างแท้จริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความฝัน เรื่องความกลัว เรื่องครอบครัว หรือเรื่องเป้าหมายนะคะ ของเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ย เวลาที่เราฟังนะคะ เราก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่า เฮ้ย ทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น แล้วเราก็จะรู้วิธีการทำงานของเขา นอกไปจากนี้นะคะ เราก็ยังจะสามารถรู้วิธีที่จะช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานของเราคนนั้นเนี่ยได้อย่างดีทีเดียวค่ะ สมมติว่าถ้าเกิดคุณนะคะอยู่ในแวดวงของการขายคุณเป็นพนักงานขายนะคะ คุณก็จะรู้ค้นหาความต้องการของพนักงานขายได้ขึ้น ถ้าเกิดคุณเป็นวิศวกร คุณก็จะสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่คนจำนวนมากอยากใช้ ถ้าเกิดคุณทำงานนะคะในโรงพยาบาล แล้วคุณฟังคนไข้ ฟังผู้รับบริการ ฟังเสียงจากลูกค้าภายใน คุณก็จะรู้ว่าอะไรเป็นจุดที่คุณจะต้องพัฒนาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในหน่วยงาน หรือว่าในองค์กรของคุณนั่นเองนะคะ ข้อที่3ค่ะ ก็คือยกความดีความชอบให้ผู้อื่นตามสมควรนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ายกความดีความชอบให้คนอื่นมากเกินไป หรือว่าไม่ได้กล่าวชื่นชมใครเลยเนี่ย เราก็อาจจะเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือว่าไม่ได้สร้าง การที่มีบรรยากาศน่าทำงานนั่นเอง เวลาที่เรากล่าวชมเชยใครนะคะ ให้เราเนี่ยกล่าวชมเชยคนที่ช่วยให้เราทำงานเสร็จต่อหน้าคนอื่นนะคะ เขาเรียกว่าชม ในศาลานะคะเวลาตำหนิให้ตำหนิในกุฏินะคะแบบว่าถ้าเกิดชมเนี่ยให้มีคนได้ยินเยอะๆเพื่อเป็นการที่จะยกย่องเขาแล้วก็มีแนวโน้มอย่างมากนะคะว่าในครั้งหน้าเนี่ยเขาก็จะให้ความช่วยเหลือคุณอีกนั่นเองข้อที่4นะคะก็คือแต่งกายให้เหมาะสมกับงานเพราะว่าภาพลักษณ์ค่ะเป็นสิ่งที่คนมักจะตัดสินใจเป็นอันดับแรกเมื่อเราเห็นเลยนะคะเวลาที่เราทำงานเนี่ยยิ่งงานที่ต้องการภาพลักษณ์เรื่องของความสุภาพเรียบร้อยเช่นการทำงานในโรงพยาบาลนะคะเราต้องดูแลเรื่องนี้เนี่ยให้ดีมากๆค่ะความสุภาพเรียบร้อยเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า first impression นั่นเองนะคะและข้อสุดท้ายค่ะสำหรับการที่เราจะสร้างความเคารพนับถือจากเพื่อนร่วมงานก็คือการคิดก่อนพูดนั่นเองนะคะเพราะว่าอะไรคะก่อนที่เราจะพูดไปถ้าเราใช้เวลาสักนิดนะคะคิดก่อนที่เราจะพูดออกไปเนี่ย เราก็จะสามารถตัดสินใจว่าเราจะสื่อสารออกมายังไงให้มันดีที่สุดนอกจากที่เราจะคิดแล้วนะคะเราก็ยังจะช่วยให้เราไม่นำเสนอแนวคิดที่มันติดติดขัดขัดเงื้อเงื้อเงินเงินหรือว่าไม่ได้คิดมาก่อนนะคะแล้วก็ยังทำให้เราเนี่ยดูเป็นคนที่ฉลาดรอบคอบนั่นเองนะคะแล้วก็การที่เราคิดก่อนพูดค่ะยังจะไม่เป็นการแพร่กระจายคำนินทาต่างๆนะคะอย่างที่อับราฮัมลินคอล์นนะคะท่านได้กล่าวเอาไว้ค่ะว่า อยู่เงียบๆและปล่อยให้คนอื่นสงสัยว่าเราโง่ดีกว่าอ้าปากพูดออกไปแล้วทำให้คนหมดข้อสงสัยนะคะอับราฮัมลินคอล์นท่านได้กล่าวเอาไว้เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะพูดอะไรก็ให้เราคิดก่อนพูดนั่นเองค่ะซึ่งก็เป็น5วิธีการซึ่ง หวังว่านะคะทุกๆท่านที่รับชมนะคะพอดแคสต์นี้จะได้รับประโยชน์นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะส่งต่อไปให้กับตัวท่านและก็คนที่ท่านรักนะคะเพราะอยากให้ทุกๆคนนะคะมีความสุขด้วยหัวใจในการทำงานในทุกๆวันค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ